เยาะ
มาละค่ะ วิธีการทำ
วิธีการทำเมี่ยง
เมี่ยง มดแดงค่ะพี่น้องเมี่ยงมดแดง
มดแดงเฮาก็ต้มแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะต้มแล้วเฮาก็ปั้นน้ำออก
อ๋ออันต้มแล้วซะก่อนแม่นบ่นี่
แม่นเฮาต้มมดแดงต้มเป้งมดแดงแม่มันนี่ล่ะต้มใส่เกลือต้มใส่เกลือสุกแล้วเฮาก็ไปปั่นเอาเนาะปั่นเอาแต่ตัวมดมาเฮาก็มาคั่วค่ะ
เจ้านี่ขยันดีๆเนาะ
จ้ะ คั่วแล้วบัดนี้คันคั่วคันมันแห้งแล้วเฮาก็เอาน้ำมันนี่เด้นี่เลยค่ะนี่ น้ำมันพืชเฮาใส่
อืมอ๋อโอ
หยอดใส่ซะก่อนนะคะ
้ เพิ่นนี่ขยันขยัน
มันก็สิมันมันก็สิแซ่บมันก็สิหอมเนาะมันหอมหอมน้ำมันเนาะ
บ่
ซ้ำเฮาทอดซ้ำเฮาผัดนั่น
อืม
ผัดปีกมันนะเอาง่ายๆแต่ว่าเฮาให้คั่วให้มันแห้งซะก่อนนี่
โอ้
มันแห้งจังหน่อยเฮายังหยอดน้ำมันลง
เจ้าคือได้หลายแต่เจ้าแย่จักห่างนี่ยาย
โอ้ยข่อยก็บ่ได้นับห้าง
บ่แม่นเบิดบะ ป่าเข้าได้บ่
เอ้ย ข่อยบ่ได้นับห้างแต่ข่อยแง่แง่สองต้น ข่อยบ่ได้ไปเอาหลายต้นได้ข่อยไปเอาต้นม่วงหั่นแล้วก็ต้นคูนหั่นเท่านั้นสองต้น
อ๋อ อืม
ต้นม่วงกับต้นคูน
เจ้านี่หากินหมานเนาะ
เออคนมานี่จังได๋ก็มาเนาะไปไสก็มานตัวข่อยหั่น
อืม คนหมานคนขยัน
อันนี้เปิดแห้งแล้วบัดนี้
คนงาม
บัดนี้ฉันคั่วแล้วฉันก็นี่เด้อบัดนี้เนาะบ่ได้เห็นนี่ดอกแต่ว่าเขาก็ผัดใส่กันแล้วก็น้ำมันเนาะจ้ะเนาะ
โอ
จังซี่นะคือจั่งเราเจียวไข่นะ
้ อืม
จ้าเราก็ใส่ให้มัน
ข้อยก็บ่ฮู้เด้ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ขั้นตอนข้อยรู้แต่ว่ามันแซ่บเท่านั้นล่ะ
นี่ล่ะ ใส่น้ำมันมันก็สิหอม เราผัดใส่น้ำมันจังซี่เนาะจ้ะ ตะไคร้เราก็หั่นแล้วหอมเราก็หั่นแล้วผัดเข้าไปทีละค่ะนี่
อืม นี่เครื่อง ที่พากันหั่นแล้วว่างั้นค่ะพี่น้อง
ไปหาผงนัวก่อนนี่บ่ผงนัว
โอ้ยหอม
หอมสิใส่น้ำมันมันก็หอมตอนนั้นคือจะเขาเจียว้ไข่เพราะว่าเขาใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงแม่นบ่ก็ใส่เป้งหมูแดงลงไปใส่น้ำมันลงไปมันก็สิหอมแม่นบ่ล่ะ
โอ อืมใส่อันนี้
อันนี้ผงนัวเด้อค่ะเนาะ
อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นั่นล่ะค่ะต้มใส่เกลือแล้วมันนัวแล้วเนาะค่ะเนาะนั่นเนาะ
เออ
จ้านัวแล้ว
เหลือแต่คั่วผัดใส่กันแค่นั้นตั่วนี่
จ้า คัน
แต่ว่าเราบ่รู้วิธีว่าเฮ็ดจั่งใด
อันนี้บัดนี้เฮาชิมเบิ่งก่อนคันเฮาเอาเครื่องปรุงใส่แล้วถ้าบ่นัวปานเฮาก็เอารสดีมาโรยจักหน่อยเอาน้ำปลาใส่แค่นั้นล่ะ
โอ้ เข้าท่าเนาะยายเนาะ
วิธีการ นี่ก็รอ
ข้อย ก็รอแต่กินก็เลยบ่รู้วิธีการเฮ็ดมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาเบิ่ง
มันแห้งบัดนี้ จ้า ยายสิเฮ็ดวิธีให้เบิ่ง
ยามใดก็มีแต่ได้กินซื่อๆหั้นบ่รู้
แต่แย่ว่า
เบื้องหลังว่าวิธีการเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้
เออนั่นล่ะ เบื้องหลังมันเฮ็ดยากยายเพื่อสิได้กิน ไปแย่มาแล้วโอ้ยก็พอแห้งแล้วแม่นบ่มุดกัด
แม่น
บัดนี้เรามาแล้วเราก็มาต้มต้มต้มปั้นน้ำออก ต้มให้มันสุกๆเราต้มใส่เกลือมันจั่งนัวมันจั่งแซ่บ
อืม โอ้ เจ้าก็ฉลาดเฮ็ดเนาะ
แม่น
น่ะอุ้ยอายทวนๆนะพี่น้องอายทวนๆแล้ว
เพิ่น ข้อยก็ เลียนแบบเพิ่นดอกแต่ข้อยก็ไปเป็นสะใภ้เพิ่นเนาะแต่กี้เนาะแต่กี้ได้หมูแดงมาก็มีแต่เทถิ่มเนาะกินแต่เป้งมันกับอันนั้นมันเนาะ
อื ม กับไข่
กับไข่มัน
เออบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่อจั่งซี้
บัดนี้ไปอยู่ ไปอยู่โคราชเพิ่นพาเฮ็ดเมี่ยง
โอ้อันนี้สูตรโคราชแม่นบ่คะนี่
แม่นเมี่ยงโคราชเด้อนี่ค่ะเด้อเมี่ยงโคราช
สูตรอุบลมีแต่ก้อยไข่มดแดงแม่นบ่
แม่น อันนี้สูตรอันเมี่ยงอันโคราช เพิ่นสิได้แม่มันกับเป้งมา เพิ่นก็สิต้มใส่กันเนาะ
หอมอยู่พี่น้องเอ้ย หอม พี่น้องหอมอยู่
ต้มใส่กัน คั่วมันแห้ง แต่ก็บ่แห้งแฮงหรอกนี่ ข่อยก็ใจฮ้อนเนาะ แล้วก็หยอดน้ำมันลงผัดนี่ จักหน่อยมันแห้ง เฮาก็เอาเครื่องใส่แค่นั้นล่ะ เฮาก็ซิมเท่านั้นตั๊ว อยากแซ่บ อยากได้ อยากใส่หยังก็ใส่ไป เครื่องปรุงเฮานั่น รสดี ชูรสบ่ น้ำปลาบ่ เฮาก็ใส่
หอมพี่น้อง หอม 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 หอม
นี่ล่ะเครื่องเพิ่น แต่ว่าเครื่องเพิ่น
ขนาดบ่ทันได้ใส่เครื่อง
ขาดบ่ได้เด้อ ขาดบ่ได้คือตะไคร้กับหัวหอมนี่ขาดบ่ได้เลย เมี่ยงมดแดง ใส่แต่ตะไคร้ก็บ่แซ่บ สิใส่แต่หอมก็บ่แซ่บ มันบ่ครบเครื่อง มันต้องมีทั้งหอมทั้งตะไคร้นะ
อันนี้สูตรโคราช สะใภ้โคราช เพิ่นได้สูตรมาแต่พุ้นค่ะ สะใภ้โคราชนี่ผู้งามเนาะ
โอ้ย นะ ก็งามแหล้วเนาะ แต่เจ้าก็ยังงามเนาะ
อันโคราชอำเภอหยังคะ
อำเภอห้วยแถลง ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วล่ะค่ะ
กะซ่าง ก็ได้สูตรมา
เออ ข่อยก็ได้
ให้พี่น้องเฮาได้กินดีก็ดีอยู่เด้ล่ะ
ข่อยก็ได้วีซ่าติดโตมานะ ไปอยู่พุ้น 10 กว่าปี
ปีน่ะ จะว่าบ่น้อยได้พี่น้อง มันกระจาดมาใหญ่ได้นี่
ข่อยไปแย่ได้แต่ถังสีพุ้นได้แต่กี้ บ่แม่นแม่มันได้ ไข่มันน่ะ ถังสีเฮาน่ะ ถังสีใหญ่ๆ เฮานี่นะ ถังใส่น้ำใส่อันนี้นะ
กาสิมานโพดเจ้า
อันเอาไปจนว่าห่วงถังขาดเนาะ มันได้หลายนะ
โอ้ย
ยาย
จะคือบ่เอิ้นข่อย ข่อยสิได้ไปถือซอย
โอ้ย เจ้าอยู่ไกลเนาะ
บ่
แต่กี้ก็บ่พ้อกันเนาะ เอาไปซิมก็ได้แซ่บบ่
เอาซิมเบิ่ง
แซ่บหลาย เจ้าซิมเบิ่ง เบิ่งยายจุก ก็ซิมข่อยเบิ่ง ขนาดบ่ได้ใส่นี่ก็แซ่บแล้ว พอดีความนัวความแซ่บเนาะ พอดีบ่เจ้าว่า น้ำมันใส่อีกบ่เจ้าว่า หรือพอดี
พอดี พอดี
พอดีเนาะ เดี๋ยวให้มันแห้งจักหน่อยจะเอานี่ใส่
อันผู้หนึ่งแม่ครัว ผู้หนึ่งผู้ซิม
มันต้องคู่กัน เอาใส่หม้อ
ใส่เลยบ่
จ้า
นี่โรยลงไปแล้วค่ะพี่น้อง
แต่มันแห้งหลายมันก็บ่แซ่บนะ
แม่น มันสิบ่เข้ากัน นี่ ดีบ่พี่น้อง ดีบ่พี่น้อง
คน
โอ้ย แล้วกระทะบักใหญ่เด้อบาดนี้
จ้า เฮ็ดเมี่ยงอยู่ค่ะ
ว่าจะแม่นใจฮ้อนผู้อยู่ทางนอก ซ้ำเขาเสียดาย
คะ เออ อันนี้คือน้ำมัน มันบ่พอ เฮาก็ใส่อีกเนาะเฮ้ยเนาะ เฮาใส่เครื่องแล้วน้ำมัน เฮาก็ใส่อีก
เพิ่นเติมน้ำมันอีกแล้วค่ะ
มันบ่พอ
โอ้ มันเต็มกระตา โอ้ มันเต็มกระทะ
จ้า มันเต็มกระทะนี่ ใส่เครื่องแล้วนี่ ถ้าแม่นข่อยขายน่ะ ข่อยได้เป็นพันได้ยาย
โอ้ย
แม่นข่อยเว้าเล่นน่ะนี่ได้เป็นพัน 50 บาทได้ทัพพีนี่ นี่เนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ แม่นอยู่
คันข่อยขายข่อยได้เป็นพัน
บ่ต้องขายดอก
เฮ็ดยามใดข่อยก็มาแต่สู่หมู่กินน่ะพี่น้องเอ้ย
ได้บุญได้ผลา
พอได้เพิ่นได้แนวว่าให้เป๊กให้แก่แน่นะ แก้ความส้ม บ่แม่นแก้คาวเด้
เพิ่นผู้ทาซิมถืกใจอยู่ เพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เพิ่น
เมี่ยงมดแดงจ้า ผู้ใดเห็นก็
อันนี้สูตรสะใภ้โคราชเด้อค่ะ ป้าเสี่ยว นี่สูตรสะใภ้โคราชนี่ เจ้าสิได้ซิมกับมื้อนี้ล่ะ
มันปกติมันบ่ครบเครื่องเด้ ก็ขาดอีกอย่างหนึ่งบักพร้าว และนี่สูตรนี้เพื่อนข่อยว่าบ่ต้องใส่บักพร้าวก็แซ่บ ว่าซั่น ข่อยก็เลยบ่ใส่บักพร้าว
เอาเฮ็ดสองสูตร สูตรบักพร้าวกับสูตรบักพร้าว บ่บักพร้าว
สองสูตร สองสูตรก็ใส่เครื่องคือกันแต่เพียงแต่ว่าสูตรที่สองนั่นก็ต้องใส่บักพร้าวนั่นนะ อันนี้สูตรนี้บ่ใส่บักพร้าว เครื่องมันก็คือกันเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็เพียงแต่ว่ามันขาดบักพร้าวซื่อ บักพร้าวเปียกผงนะ สิว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดขนมนั่น
แม่น
ให้มันสิมันๆ จักหน่อยบักพร้าว
สูตรใดเขาก็แซ่บเบิดแหละ ว่าแต่หมู่เฮ็ดให้กิน
จ้า ข่อยเชื่อเจ้าอยู่ดอกยายจุก แต่เจ้าเฮ็ดเจ้าก็ยังแซ่บ
เนาะ ตำบักถั่วบ่แซ่บ หมู่ก็กินบ่เบิดเนาะ
เดี๋ยวแต่ได้ถ้วยก็สิบ่เบิดจังได๋
กะโพดโพ
ซิมเบิ่งบาดนี้เพื่อน พุ่นน่ะ ซิมดูซิ อร่อยไหม
สิเด้อพี่น้อง
ฮ้อน
มาเด้อค่ะ มาซิมกัน สองยาย เมี่ยงมดแดงค่ะ
แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลายจ้า
คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือ
จบสูตร จบสูตร มาเบิ่ง
จบสูตรมดแดง
ดูใกล้ๆ ค่ะ ดูใกล้ๆ ค่ะเนี่ย ใส่หอม ใส่ตะไคร้ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้า อร่อยหอม อันนี้มันบ่มีแม่มดแดงเด้ โอ้ย มันมีแต่เป้งอันนี้
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
จ้า นี่มีแต่เป้งอย่างเดียว
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย
จ้า
จะได้ไปซิมกันล่ะค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปนี้จบค่ะ ยายใจเกินร้อย แม่ครัวแสนสวย